เลยนะของไอ้ต้นอ่อนว่าของมันหลัง ไอ้100 กว่าตารางเมตรหนึ่ง ป่าไป4 ล้านแล้วเนาะ
อืม
มันบานปลายไปเรื่อยเลยถ้าเกิดเขาคนอื่นเห็น
เนี่ย
เพราะงี้ตุ่มรับเหมาเยี่ยมอยู่
คำว่าเฮียน
เกือบ 700 ตารางเมตร อยู่ในงบอยู่ได้เฟิร์ดถือว่าบานปลายด้วยน่ะ เราสุดยอดอยู่
บ้านหลังต่อไปเป็นบ้านของเฟิร์ส
เดี๋ยวให้พ่อเบิ่งให้
คำว่าเฮียน
สร้างเขามีบีบได้พร้อมเฮ็ดดีพร้อมขนาดสเปคไอ้เหล็กแม่แผ่นดินไหวไม่สะเทือนนะเอา อยู่อุดรเขาสะเทือนน้ำกับเพื่อมในสาเบิดเนาะวังใด ซุ่มสร้างอยู่ทั้งหันคือบ่ฮู้ว่าแผ่นดินไหวว่าซั่น พญตุ่มใส่เหล็ก16อ่ะ คือแน่นมาตรฐานแน่นเวอร์ ตามขั้นตอนถึงจะช้าแต่ว่าเป๊ะมากแผ่นดินไหวเอาเฮียนบางหลังที่แล้วก่อนเห็นปะ สีลอกเบิด แผ่นดินไหวบางอย่างน่ะแก้กับว่าได้ละห้าวเบิด มาตรฐานมันต้องไปดูเพราะว่าภัยพิบัติมันมาตลอดนะคะตอนนี้เรามั่นใจไม่ได้ เราต้องเผื่อแผ่นดินไหวแล้วนะประเทศเราเวลาจะทำบ้านอ่ะ ขนาดสั้นเดียวยังลอกไหม แตกเหือบเบิดเนาะ คนที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ใกล้ๆอ่ะ เพิ่นแก้บ่ได้เลยตอนน่ะโครงสร้างแตกอ่ะ แต่ของเราแบบถามช่างทั้งสองทั้งไอ้ห้องชุดแล้วก็ออฟฟิศนะคะไม่มีร้าวไม่มีอะไรเลย วางแผนได้เยี่ยมอยู่อันนี้ยก ความดีความสอบให้ผู้รับเหมาตุ่มอยู่รับเหมาเองนะ แล้วบีบงบได้ด้วย ไอ้อ้อบอกว่าแม่หลังขนาดของแม่ถ้าเป็นคนอื่นนะป้าไว้20 ล้านนะ
เข้ามาเท่าไหร่
10มันเกือบ700ไปนะตารางเมตรมันเลยหาห้องนั้นหาห้องน้ำไปเนาะ ความอลัง ไอ้ออกมาของหนูแม่100 กว่า140โอ้ของหนู200อยู่บนไหนของคอยเชื่อ147คือเหลือไว้เถอะ แต่ว่าของมันไปป่าไป 3 ล้านแล้วเลย
มามาโอ้ยยูกิมาใส่ลูกมามาพอกอดพอกอดดังมา
เพชรยอมนาดอะ
มามาใส่มาโอ้ยมือสั่นแล้วป่ะอ่ะขึ้นนอนนี่นอนนี่
แต่ของแม่บิวอินน่ะ มันจะเป็นหนักงานบิว
โอ้อ่ะมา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 อีพ่อกอดมา
อยู่ที่ห้อยบิวบิวหนักๆคือของคุณยูบิวหนักๆก็ พ่อพวกบิวอ่ะเขาเริ่มต้นที่500,000
เบื่อ
เขาถึงจะบิว
บ่ต้องมาบิวดอกเถอะนะเดี๋ยวสิเฮ็ดดอก
บิวเลยบิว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 มาบิวก็ได้เดี๋ยว
ย่างรถเลย
ก็ไม่ใช่500,000นี่หมายถึงว่าทั้งหลังเด้
โอเค
แต่ว่าแต่ละห้องอ่ะ ห้องยุกีคันบิวเต็มที่แต่ว่ามันหน่อยแสนเดียว2-3 แสนเนี่ย แล้วข่อยก็ที่บิวห้องรับแขกแต่ว่าห้องข่อยเขาจะเอาตามใจข่อยจะบ่บิวข่อยจะซื้อมาใส่ตามใจข่อย ข่อยชอบมี feel minimal ผสม แล้วมาบิวมินิมอลใส่อันนั้นใส่ modern ของเจ้าอีกโอ้ใจ ข่อยจะ อะไรลูก
พี่เขาหอดแล้ว
พ่อลงไปรับพี่เขาหน่อย 10 ล้านไม่รวมตกแต่งใช่ไหมคะแม่อยู่ในงบนะคะอยู่ในงบอยู่ยังอยู่ในงบ ยังอยู่ในงบ ยังอยู่ในงบ ถือว่าพ่อตุ้มบีบงบให้เราได้ดี ยังอยู่ในงบยังเหลืออยู่ในงบอยู่
ผู้ใดลูกมีซาลาดเนี่ย
บอ ซื้อไว้อย่างก่อเฟิร์ด
ผู้ใดเปิด
คนที่มาแต่งมือไปการ
จะจับหนาเพิ่นได้ปะ แล้วก็รอเอาชุดอีก น้องตื่นแล้วค่ะตื่นแล้วค่ะ เบิ้งข่อยแต่งหน้าไปเรื่อยๆได้มูเจ้า300กว่าคนนั่น ว่าเจ้าของกู้ผ่าเดินส่งยินอยู่ทางนอกดีซานฝนบ่ตก ตำเดาเนาะเนี่ยเอาแต่ซุปนั่นเขาซุปนี้บ่เอาเขา ถ้าเป็นฝนตกเลยซักไหมได้นี่ โอ้คุณยูมีได้นอนกับคุณยูกีค่ะเมื่อคืน วันเป็นเห็นพี่ไอายเพิ่นมานอนห้องนี้ มันไปกวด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 เขามาแต่พุ่นแล้วเขามานอนถ่าแต่งหน้า แล้วเพิ่นก็ไปดมหากินแล้วเพิ่นเฮ็ดหน้าเพิ่นน่ะบีบน้ำตา ว่าแบบพี่อ่ะ ไม่ค่อยใส่ใจเขาช่วงนี้พี่มีแฟนไง เขาใส่ใจอยู่ แต่ผู้ชายกับหมาเอาอะไร ผู้ชาย ใช่ไหม ผู้ชายกับแม่กับพ่อ ผู้ชายไม่ต้องถามเลยเบิ่งตามันก็รู้ มันเป็นไปแต่พีแต่เอี่ยมันค่ะ มันพากันเสือน
เอาแม่อยู่ส่งข้าวส่งน้ำให้กินอยู่
แต่ว่าอีเฟิร์สดีอยู่สัวมันส่งข้าวส่งน้ำให้กินอยู่ คำคูณอยู่ดอกลูกข่อยน่ะ อีนักเป็นพยาบาล
เฮ้ย
ก็สร้างแล้วหากินเองเป็นอย่างสั่นให้เงินเดือนละเดือนสั่นเท่าไรกับมัน1,999 บาทอู้สาธุเด้อแม่สิเอาไปใส่ฮอดอันแม่เฒ่าละลูกกัน
เอาได้แล้ว
สาธุเด้อเงินนี่แม่จะเก็บไว้ดูตัง ว่าจะขอแม่คืนอยู่
13ก็จะไปแต่งหน้ามันไป
ตีเป็นตัดงามไปหน้าบ่ล่ะ
กะสอง
แล้วไผแต่งให้แม่
แม่แต่ง14
ตี
แม่แต่งมือจริง
โอ้มันจะไปซ่อม ไม่น่ากันจ้าเทียบว่าสิเดินหาใส่หมอหนึ่งอยู่สุยบ่ โทรไปกันนอนแม่โทรมาอย่างนั้นเนี่ยห่วยห่วยมื้ออื่นขึ้นเอา หมอนตั้งแต่เพจงานมานี่กูจะได้เห็นหน้ามึงบ่เนี่ยก็สร้างแม่แล้วสั่นแต่แม่ยังบ่มาเห็นหน้าหมอน เห็นหน้าหมอน เห็นหน้าหมอน เอาชีวิตที่ดีขึ้นกับพากันเฮ็ดไปลูกเนาะต่อไปยุกีก็บ่ค่อยเห็นหน้าเขาติ เฟิร์สก็บ่ค่อยได้เห็นค่ะพี่น้องเห็นแต่เฮ็ดงานด้วยกัน เฟิร์สก็ไม่ค่อยได้เจอแล้ว
ปกติก็เห็นแต่เฮ็ดงาน แม่
ก็มาครับน้องเขายังไปหันมานี่อยู่ เดี๋ยวนี้กับต่างคนต่างว่าสวดพากันแยกย้ายกันมีคู่ไม่ใช่หรอกอีพี่มีคู่อีน้องก็เลยอยากมีแต่ละอีน้องก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็ขำๆได้อยู่อะไรเงี้ย แต่พอไอพี่มีคู่แล้วรู้สึกว่าโดดเดี่ยวแล้ว เรียนแบบกับพฤติกรรมลอกเลียนแบบ
เดี๋ยววันที่10นี่ขนไปนำ
เมื่อใดวันที่10วันที่10ใด
ติดงานติดตาม
โอ้ เออก่อนมาพี่นิดไปไหม
โอ้ยแม่ขนไปหยัง
ไปเด้าหน้าห้านตัว
มื้อนี้แล้วสิไปอยู่เราแล้วเคส
แล้วนางแต่งตัวเอง
แต่ว่าบ่รู้ว่าสิทัน
สองคนค่ะคุณอยู่มีสาวสองคนแม่นค่ะ
แต่บ่รู้ว่าสิทันนั่นบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่างมาแล้วสวัสดีค่ะพ่อบอกคนมุมนั้นกินข้าวหรือยังคะ
มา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 
เรียบร้อยแล้วครับ
กาแฟไหมลูก
เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ อันนี้ใครไปรับรางวัลครับแม่หรือลูก
แม่
แม่ค่ะ ขึ้นหน้าก่อนขึ้นหน้าก่อนคนรับรางวัลเลยอ่ะ ไม่ใช่หรอกเพราะว่าช่างก็จะไปขึ้นหน้าตัวเองไงหนู
มาเลยมาเลย
ช่างไม่ได้ขึ้นช่างยังไม่ได้ขึ้นหน้าตัวเองและแฟนเลย
โอ้ยจักมันเข้าสิได้ไปบ่ได้ไปมันมีเคสเข้ามาอีก
โอ้ยวุ่นวายทำไม
เป็นสองเคสพุ่นน่ะมื้อนี้จักสิแล้วจักโมง
ยูมิมา
เอา ไปแต่พี่นิดเหรอ
พี่นี่ก็บ่ได้ไปพี่นี่ดูดเป็นคนดูด
เหรอ
มัน
ยูมิ มาหาวะ
ทีละเนาะมีแฟนมีขี้หนีขี้หยัง มาดูดแม่ฟรีๆแน่หน่อยอ่ะ
แม่สิไปดูดใส่
ดูดเอาความเฒ่าความแก่ออก
แม่สยาเบอร์บ่คัน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาแล้ว
เบอร์ยัง เขาดูดอะไรมั่งอ่ะ
ดูดเหนียงกรอบหน้าดูด
มาหาพ่อเร็ว
แขนดูดขา
อูมันคืออีเจ็บแท้เจ็บบ่
บอดี้มือแต่เขาเคสก็บ่เจ็บ
ยูมิ
แต่ขนาดมีแฟนมีคลินิกมีขี้หยังนะ
มาเร็ว
ดูดขาหน่อยแขนหน่อยเบิดพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะสวยสับประหลับใน
สวัสดีค่ะ
ยูมิ โอ้ย วุ่นวายขนาดเลย
หอบหืดขึ้นกับพวกนั่นสัวแต่ปานนั้นก็อยากตื่นเต้นใส่คน สวัสดีนะคะสวัสดี ดูดิฉันละเลงหน้านะคะคุณยูกิเขาไม่ได้ไลฟ์ให้ดูไปดูรูปสำเร็จเอาค่ะ ของคุณยูกิสงวนไว้นะคะเพราะว่าเขาต้องไปเจอกันที่หน้างานหรือไม่ก็ ให้เขาลงรูปรัวๆก่อนนะให้ช่างเขาลงก่อน
ที่คอใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่มีครับ ตื่นเต้น
แต่ดิฉันสามารถลงได้ค่ะ ผู้ใดบอกฉันลงฉันเครียด รับจ้างลงในเจ้ากระไดวะเจ้ ไปยังไงเมื่อคืนผู้ใดจิ้มคอลลาเจนจนอ้วมเนี่ย ก็เลยมาทำลายอีกด้วยกันเอาปักหมุดกาแฟก็เลยมาทำลายอีกด้วยกันเอาปักหมุดกาแฟอีกมื้อเนี่ย รู้สึกแม่บ้านพี่ยูจะอ่วมกันค่ะเมื่อคืนอ่วมอรไทยเลยตะกร้าแตกกันเลยนะคะเมื่อ
อวม
ยูมิ
คืน
ยูมิมามา
เดี๋ยวเจอค่ะอุ้มรักคาปูชิโน่กับพียูเร็วๆนี้
มาหาพ่อเร็ว
coming soon
อีกติ
พักอยู่
เกียมตัว เกียมตัว เอ๊ะหรือว่าเราจะปรับปรุงสูตรใส่อะไรเข้าไปให้มันแบบ
มาหาพ่อเร็วมา
กินเข้าไปแล้วหลงเสน่ห์ CEO อย่างเงี้ยเหรอ
ยูมิ มาเนี่ย
เป็นซีโอพัทโอเป็นนั่นอุ้มรักพัด
มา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 โอ้เก่ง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 
กินแล้วหลงเสน่ห์ CEO เงี้ย
ไอ้หลายเก่งมากมามา
ของเขมร
เก่งเก่งมามามาพ่ออุ้ม เออเออเออเก่งเก่ง
พีพีไม่มาเหรอคะแม่พีพีเขาไปงานเขาค่ะ
มาหาพ่อเร็ว
อย่ามีความหวังนะคะว่าจะได้เคยเห็นเขาเดินอยู่ในงานพรมแดงวันนี้เขาไปงานค่ะ
มามามา
ข้ากระบอกไปเลยได้รอบหนึ่ง
เพิ่นก็เข้ามาแม่
บ้า
มามา
จะได้เห็นแต่ตุ้มๆค่ะ ตุ้มๆก็จะได้เห็นบ่บูเลี้ยงหมาทั้งรถ
พ่อต้องได้รูปดี
เขาแต่งตัวแบบคาวบอยมากผิดธีมมาก
พ่อใส่สูทหยังนี่
เป็นหยังคือจังถามหาผู้ไหนผู้นั้นผู้นี้เลย
เบิ้งตุ้มๆนี่ไหมค่ะนี่ไหมรอป่ะเนี่ย
คือว่าถามหาผู้ไรนี่ กินข้าวไปคือว่าจะ
บัวว่าเป็นแต่ถามไม่แย่เนี่ยเลย
หาถามอยู่หยังก็ถามหาผู้ตัวถามหาผู้ใหญ่ อิหยังก็
มีแต่อาจารย์กับยุกีค่ะมือเนี่ยควงกันมือเนี่ย แล้วหูโตไปว่าเราได้รับรางวัล
มันกำลังขึ้นหน้าบ่
มาเร็วมาเร็วมาเร็วหาก่อนเร็ว
เราขึ้นไปยาก
เร็วมาเร็วหาก่อนเร็ว
เราขึ้นไปยากหรอกแล้วว่าเรารอแล้ว
มาเร็วหาก่อนเร็ว
เมื่อคืน ชินกับความหวานมากค่ะ
เก่ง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 
เดี๋ยวได้เจอไล่อุ้มรัก เดี๋ยวเจอ เมื่อคืนนี้ยังบอกว่าแม่อุ้มกลับไปบ้านแล้วไปไล่ให้หน่อยว่าสันแต่สังขารข่อยยืนไล่เมื่อคืนอยู่ในแสงจันทร์นั่นพระรามสองข่อยว่ามันข่อยสิหัวสัก
อะไร
ข่อยหลับ บ่มีหมู่ไอลีซ่ามันก็ไปได้เมื่อคืนมันไปอันเบิ่งกล่องซอยอันซุมนั้น บัดนี้อัน แม่ว่าซั่นดีซ่ามันนั่งเป็นหมู่แม่เนี่ยเธอจะกินอันนี้ไหมเดี๋ยวแม่เลี้ยง บ่ว่าแม่หนูไม่ให้งานซอยเขาว่าซั่น
มื้อนี้แม่บ่ต้องห่วงแม่อยู่หน้าเวที
เอา
ไอ้หลานนั่น
แน่นอน
แน่นอนเพราะฉันไม่มีเพื่อนบิ๊กก็ไม่ไปเมื่อคืนฉันก็ยืนไลฟ์อยู่คนเดียวฉันก็โดเด็กทุกคนก็ถามว่าแม่ใหญ่นี้มายืนทำไมเนี่ย
กิน
ยืนทำไมอ๋อไลฟ์สดไลฟ์สดแต่ใดๆคือพะเนียน กาดหัวรอสันหัวสักเนาะเซ่เนาะ
กากาศสิบ่ให้เข้าอ่ะพ่อ
เออจะยากไง
ไม่ แต่บ่มีบัตรเนาะ
จะยากก็ตัวนะว่าเขาอังไหน
แม่ใหญ่นี่ลิเลียเลือดบอกว่าตัวว่าเป็นแม่ศิลปินว่าซั่น ตัวกูบอกว่า คือว่าเป็นตะคือว่าซั่น
สมควรเขาไว้เขา
แม่ศิลปินก็ ต้องค่าบัตรนะครับว่าซั่นว้ายบ่เหลียวคนที่เขาไปไล่สดแม่เขาไปนั่งโต๊ะมุเจ้าแม่ บัดนี้เราเห็นข่อยยืนโดนแล้วเราลือตวนข่อยเราก็เลยย่างว่านั่งไหมครับ บ่ค่ะ ง่วงบัดนี้ ตีสองแล้วเด้อเก็บตีสองแล้วนะเสือ
แม่เศร้าไรตอนไหน
ฮะ
แม่เศร้าไรตอนไหน
เสาไล่ตอนนั้นชมรมสาวพอเผลอขึ้น เสร็จแล้วมั้งเพลงไหนวะเพลงสองแบดเบิร์ด
เออแม่นอยู่เพราะว่าร้องบ่กี่เพลงพระอัน ตอนสองอะ
ไอ้นั่น เหลือ5%แหม เมื่อคืนน้องเลิกงานพี่ๆมาหาน้องไหมคะ ไม่ได้มาค่ะไม่ได้มาเขานอนค่ะ เลยที่มาหากันไว้พี่น้องตีสองตีสาม สุมือไปมันก็ไหวบ่ไหวแล้วนะ สภาพร่างกาย แต่ขนาดคนยืนไล่สดให้หมู่เจ้าเบิ่งยังติหัวสักหัวขว่ำอยู่เมื่อคืน ผัวถามว่าจะได้กินนั่นบ่ได้ ดึงผู้ใดสิมาเอาเข้าปากเพียนผู้ใดไปยืนเว้ากับผู้ใด ยืนอยู่ผู้เดียวโดเดอยู่รับพร้อมผู้เหลียวไล่สดอ่ะ
เลือดโลกไฟดินสูงชราดับแล้ว92มาแล้วโรคระบาดที่เขาเจ้าบอก
ก็เคยเห็นแต่30 บาทรักษาทุกโรค
ที่เขาเจ้าทำนายน่ะ
มันได้ซื้อเป็นบาทไปเถอะ
ไข้ดิน
รู้เถอะ
ตายแล้ว92
ว่า
จ้ะ
มันก็ได้ซื้อเป็นบาท
คือหยังอ่ะ
โรคระบาด เล่นมือนี่หามือใด
อยากรับสิ
โอ้คือบอกใหญ่ใส่เมียเถอะวะ
อยากรับ ฮะ
ผมง่ามือไปเข่าไก่กูได้
ว่าบางทีอยากรับจ้ะ วันแล้ว
นี่ บ่ฮู้จักกันได้เข้ามือนี่
เลิศ
ใช่ใช่
นั่นแหละจ้ะ
อันนี้ล่ะสีดว่าเป็นเมื่อนั้นพี่น้องสีดเขาดังจะขวางเป็นวัดซ้ำ ถือพวกอากาศ
ให้มันซืนมันหยังกันนะ
บูทเอเนอร์จี แต่ว่าข่อยมีความพยายามบ่ได้ข่อยไลฟ์สดพร้อมข่อยแต่งหน้าพร้อมถือกล้อง
ที่สุด
เพื่อพวกเจ้าอีหลีเด้ บ่แม่นหยังดอกย้านคนขึ้นฮอดบ่ได้ขึ้นฮอดเลยค่ะ แต่ว่ามาฟังเจ้าจมเจ้าเว้าเรื่อยเปื่อยแม่น
แม่ว่าท่านแม่บุญกองหรอกแม่บุญกองอะไรตั้งสอบ
เตี้ย
ที่สุด
บ่ทันแล้วเนาะข่อยนอนตี 5:30ข่อยตื่น8 โมง
แม่ว่าท่านระดับ
ตี 5:30พี่น้อง
เราเลยจะ7 โมง นั่นแหละจ้ะ
จำได้เลยนะคะเทคนิค จำได้เลยนะคะเทคนิคการ แต่งหน้า
อืม
ครูพักรักจำได้เลยค่ะ
ถ้าไปทัวร์
แต่ว่าเขาผิดคอนเซปต์นะคะเขาควรจะทาตาสีฟ้าให้ดิฉัน
ได้เลยเฟิร์สมีเดอร์
ชุดเหลืองทองตาสีฟ้าได้ไหม
เฟิร์สมีเดอร์
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะจากคนอ่ะเฟิร์ด
600 366
เขามาเบิ่งคนมีความรักติค่ะ ช่างแต่งหน้ามีความรัก
อ๋อ
กำลัง in love สูเกิดชาตินี้ฉันก็บ่เคยมีผู้ชายมาสวมแหวนให้คือเขา เท่าสิตายจนสิ50แล้ว
สื่อเอาแม่
ซื้ออยู่มีแต่ซื้อใส่เองผู้ชายบ่เคยสวมให้
บอลเฟิร์สนี่ไหม
อย่าพูดค่ะ ผู้ชายเธอน่ะเตรียมตัว3 วัน 4 วัน
มันดึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูได้นอนตี 5เลยค่ะ กินนากินข้าวยังกินข้าวยังคะ
ยังพี่เพิ่งตื่น พี่เพิ่งมาจากคลินิก
อ๋อเธอนอนอยู่คลินิกติเมื่อคืน
ถามว่าหนูอยากจะปล่อยผม
แม่
โซล่อไปทำไม
ไปกินข้าวไปกินข้าวบิ๊กมันเฮ็ดกับข้าวไปให้
ได้หมดเลยค่ะ
ไม่หนูว่า
กิน
หนูรู้สึกว่าอยากจะว่าหนูอยากปล่อย
เขาเฮ็ดกับข้าวก็ต้องไปกินตัวแม่
แต่พอเวลาผมปล่อยมันอยู่ไง
ก็อยู่
ผมจริงของเราอยู่ใช่ไหม
จริงไม่ค่อยอยู่
ไม่อยู่ไม่ค่อยอยู่เลยค่ะผมยูกิไม่มีน้ำหนัก
แม่มันตามมันไป
งานอะมันเริ่มบ่ายสองมั้ง
ค่ะ
เริ่มบ่ายสอง
แม่สิว่างมันบ่เอ้า
แต่เราแต่งเร็วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะไปถ่ายรูปกันค่ะ เราจะไปหาเก็บภาพกัน
โอ้ย
ครับ นี่อย่างลูก
สภาพ เออสภาพหนัก ปล่อยมาแล้ว
เกียน ชุดมันต้องใส่เสื้อไหนปะ
ถ้าเฟิร์สบัท่านนี่เฟิร์สตามไปได้บ่
ได้ ภาษาใกล้ๆหนึ่งสัว
พี่บิ๊กตื่นยังอ่ะ
พี่เข้าเคส
อ๋อ
แต่ไม่ดูดทั้งตัวหรอกวันนี้ดูดแค่แขนกับอีกเคสหนึ่งดูดไหนก็ไม่รู้
เอาดูแต่แคนก็ดูดวะ
ดูด
มันซ้ำจะหาเรื่องสอดอเสียเดียว
บ่แม่ ไปดูดเอาหมดได้ออก
เนี่ยจะเอามองไหนออกนี่กี่
แม่มองก้นเหี่ยวออกมันไม่เป็นแต่เอาออกไม่ได้เพราะอะไร มอง
ดูดมองนี้ไปเติมมองหันอีก
มันใหญ่แล้ว
ฮะ
เฟื่อนนั้นบอกแม่ดูดมองนี่ไปเติมอาหารมันใหญ่แล้ว ทุกคนอย่าปิ้ว
หมายถึงขา
เหรออย่าปิ้วนะ
อ๋อ
เนี่ยพอมีความรักนะมีผู้ชายขอแต่งงานพูดให้แม่อย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
เออ
ทัวร์มาลงเลยค่ะแล้วทัวร์มาจอด
เนาะ
ว่าให้แม่ยังสันยังซี่เดี๋ยวนี้ค่ะ
คือเป็นจังสัน
แม่เรื่องของคน
โอ้ไปซื้อมาใส่เองก็น่าว่ะ
ศูน ย์ให้ลูกได้ว่า
เอออันนี้พี่ก็ซื้อมาใส่เอง
ทุกคนเขารู้ทั้งโลกโซเชียลค่ะ มันเป็นความรักหน่อยแต่งแม่หน่อยแม่อยากใส่ชุดแต่งงานอยากใส่ แม่อยากรัดประตูเงินประตูทอง
บวชกับบ้านได้บวชอยู่แม่เอ
มันจะไปบวช้อีหยังผู้ชายเขาบวชแล้วเพราะเราจบ
ย
เยไปซี่สมัยใหม่แล้ว
บอ
เธอมาได้ตีบเจ้าสาวจะไปบวชอีหยังหนู
บอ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 
ฉันเป็นแม่เจ้าสาวด้วยนี่
แม่เรา
แล้วแม่ว่าไงอ่ะ
บอกว่ายัง คือกันเลยกับแม่นั่นนะ
แม่เธอน่ะแม่ทุกคนน่ะแหละก็อยากให้ลูกมีความสุขลูกมีความสุขอะไรก็เฮ็ดไปนี่คือแม่ที่ถูกต้อง อันที่ลูกมีความสุขเราให้ลูกเราทำหมดค่ะ เอารถน้อยหลายๆคนก็ได้ว่าแต่หนูมีความสุข <laughs> เอาอีกว่า
แม่
ฮะ
ต้องไม่มานั่งจองกระเป๋าพี่เหรอ
ไปละ
อีนี่
ชีวิตของชิวาวาตัวน้อย เขารู้สึกว่าช่วงนี้พี่มีแฟนไงต่างคนต่างไม่เคยสนใจเขาไง
ผีนอนนำหนูหมดคืนหมดคืนเอาหนามาแม่
บอก
เออบอกว่าเข้ามาง่ายก็เลยแบบว่าโอ๊ยผู้ใดมาตกใจว่าชิน แล้วหนูบ่ได้บอกก็เลยเครียด
ไม่ได้แนะนำให้น้องรู้จัก
ก็เลยเครียดก็เลยนอนนำหมดคืนเลย
แม่ไม่ต้องหมด
ว่าพี่อายเจ้าเด้อเนี่ยสินะ
บอกแล้วยังอยู่แม่พี่เอา
พี่อ้ายไซบู่อ้ายไส้
ชี้ทำแม่
เก๋ป่ะ
อ้ายไส้อ้ายไส้
เวลามันอยู่น้ำยุกิคือจะมันเป็นผู้หญิงอยู่แหละ ผมจะไปใส่มันเจ็บคอ โอ้ยูมีนะ ยูมีบ่เคยบ่เห็นเก๋เฟิร์ดโดนมันบ่
สลับกันแม่
เฟิร์ดโดนมันบ่
สลับกันแม่
เก๋เฟิร์ดแล้ว
สลับกัน
มีแฟน
บ่มีบ่มี
เก๋เฟิร์ดแล้วบ่เอิ้นใส่ยูมีมันบ่
เจเฟิร์นบ่มีแฟนเจเฟิร์นมีผัววางสีพี่
เก๋เฟิร์ดบ่เอิ้นใส่น้องใส่นุ่งเดี๋ยวนี้
เออ
แต่หมายังรู้สึกได้เนาะ
พี่
มาโดนทอดทิ้ง
ไปหองานเมื่อวานก็เลยทำโทษนั่นดิ
เฮ็ดจังได๋ล่ะ ผู้ใดวะ
พูดอะไร
พี่นั่นล่ะ
ห้ามโทษหยัง อ๋อ งานแรกอะนะ
อืม
บ่ดีครับ
บอกซุ้มเมียฟังไหม
เป็นยังไง
เข้าไปห้องแล้วไปเปลี่ยนชุด พี่ เหนียวกันแป๊บนึง
ตด
อืม
<laughs> แล้วใดๆคือบังคับให้เฟิร์สนั่งเฝ้า
แล้วพี่เฟิร์นก็ได้หัน พี่เฟิร์นก็ได้หันละ
ในห้องน้ำ
แล้วเพื่อได้หันหลังจะมันแล้วอ่ะ
เราออกไปว่าอะไรพอลูกแก่ผ่าแล้วแม่ประเด็นเออ
ออกไปว่าอะไรมันก็แก้ผ้าเบิดล่ะแม่คิดเบิ้ง
โอ๊ยขี่มาจัน
มือเอื้อมือบ้านนะแม่ต้องแก้คาตัวเฟิร์สลายที่สุด
นั่งเฝ้าเขาขี้ สู เฟิร์สผู้เป็นทุกอย่างให้น้องยังจริง
เห็นบาปพี่ค่ะก็เลยอุ้ยพี่หนูขอโทษเด้อหนูบ่ฮู้อีหลีว่าสิลอยออกบ่
ไม่ใช่เขาตีนิสัยเอากันไปเฝ้าในห้องน้ำแม่เฟิร์สสองคนนี้ไม่เป็นแต่ขี้เดียดอีหลีเลย
เอ อพี่อะ
ขี่กันไปเฝ้ากัน คีย์การ์ดนะสีเหลืองเลยค่ะได้เลยลูก
ว่าแต่สมมติคือบอกตาเข็มเลย
เรียกเหรอ
มันต้องเด่นเด้
บอกตาฉ่ำเนี่ย
เพราะว่าชุดฉันสีเหลือง เฟิร์สน่ารักจริงค่ะ คุณเฟิร์สแทบจะเป็นแม่คุณยูกิแล้วค่ะเพราะอะไรเขาป้อนข้าวป้อนน้ำกันได้คือดิฉันปล่อยวางได้ป้อนข้าวป้อนน้ำกันได้คือดิฉันปล่อยวางได้หมดเขาดูแลกันดีจริงๆ
ดีเกินบางทีน่ะ
นั่งเฝ้าเขาขี้
เออ แต่งเพลงพี่อยู่ดอกเพลงนี้
เอาแต่งมา
ซิงเกิลละใหม่ล่าสุดป่ะ
แมน ลองมาให้พร้อมเด้อ
เป็นทุกอย่างให้น้องจริงๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะปาติบ400คน เขามาเบิ่งเขาเมาม้อยกันเขาบ่ได้ สวัสดีพี่แต้มมาหรือยัง ทุกคนแม่แม่เดินทางมาหรือยังขึ้นหน้าไม่ถึงนี่แม่อสม ไปดับฝันหมดเลยนะขึ้นหน้าให้ถึงนะใครจะขึ้นหน้าจองช่างได้เลย
ยูมีไม่นอนกระเป๋าพี่เขาลูกมันจะคุยลูก
ยูมิ
ออกมาลูก
มันไปจองกระเป๋าว่าเอาขึ้นข้างบนก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไร
มีช่าง2 step นะคะของคุณยูอีกท่านหนึ่ง คนที่แต่งไปงาน รอบสื่อของภาพยนตร์นะคะ ว่าจะลากไปเวียดนามด้วยอยู่
วันไหนวันไหนวันไหนเอาว่ามาว่ามา
ยังถ่ายหนังยังถ่ายไม่เสร็จเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงมันน่าจะเป็นช่วงปลายปีแน่ๆเลย
สมมติว่าเอาหรือว่าเอาบอล ไม่รู้ค่ะ จริงๆจะเริ่มถ่ายตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่
เอาเหรอ
ยังไม่ว่ายังไงวะค่ะเหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนบท
มาแมนมาแมนพระเอกคนติดคิวอยู่
โอ้ใช่ค่ะ
เขาถ่ายหนังอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ คือเขาวางตัวมาแล้วแต่ว่ามันก็ต้องคนนี้ไง คนนี้เขาอยู่ญี่ปุ่นเป็นหลักหรืออยู่เมืองไทย
เมืองไทย
อ๋อแต่เขาถ่ายหนังเรื่องนึงอยู่ญี่ปุ่นอยู่ ทุกคน วันนี้เราไม่ได้ปักหมุดอะไรทั้งสิ้น
นี้
เดลิตี้ได้เลย
feel ประมาณนี้
อ๋อค่ะ
กะว่าจะให้เป็น feel เหมือนแบบ เบาๆดูเป็นดาราดาราอะไร ช่วงนี้เราจะดู
โมเมนต์อันนั้นบ่สูดบ่เปิด
น่าจะ
เดี๋ยวนะ